สวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ แอดมินทีมอันอันนะคะ สวัสดีค่ะอันอันนะคะ เป็นหัวหน้าแอดมินทีมอันอันค่ะ บอกเลยว่าทีมเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เพราะว่ามีทั้งสวยรวยครบจบในทีมเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ แอดมินทีมอันอันค่ะ คอมที่ดีคือคอมมิชชั่นนะคะ
สวัสดีค่ะ เบลทีมอันอันนะคะ ถ้าใจเราผอมหมูกระทะหอมๆก็แค่ผักค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงทีมอันอันนะคะ คนเราต้องมีความหวัง หวังว่าวันจันทร์จะเป็นวันศุกร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวทีมอันอันนะคะ วินาทีที่เงินเข้าเราก็หายเศร้าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แคททีมอันอันนะคะ เลิกที่ดีคือเลิกงานกลับบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมไมค่ะ แอดมินทีมอันอันนะคะ สวยสดใส มีสมอง มีสตังค์ค่ะ
กินทั้งวันเลยค่ะ
ตอบแชทฉ่ำมากเลยค่ะ
เมาท์หัวหน้าฉ่ำมาก
ตอบแชทลูกค้าเร็วยิ่งกว่าแฟนอีกค่ะ อุ้ยมันสั่นนะพี่
สวยสุดในทีมค่ะ
กินมะเขือเทศ100 โลค่ะ
เปย์ฉ่ำมาก
น่ารักสดใส เก่งมากค่ะ
สั่งงานฉ่ำมากค่ะ
ชวนกินฉ่ำ
ดุมากค่ะ
หัวหน้าซื้อมะเขือเทศให้หน่อยค่ะ อยากรู้ว่าคุยกับพวกเราอยู่หรือเปล่า ให้สังเกตดอกทิวลิปให้ดี ถ้าเห็นอีโมจิดอกทิวลิปแปลว่ากำลังคุยอยู่กับแอดมินทีมอันอันนะคะ
ฝากเอ็นดูแอดมินทีมอันอัน ที่สวยที่สุดในร้านทองเอกจิวเวลรี่ด้วยนะคะ